ความเสียหายในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
มันปวดไปทั้งท้องเลยค่ะ ท้องเสีย แน่น มีลมในท้องค่ะ
แล้วเมื่อเช้าคุณกินอะไรมาบ้าง
ก็หลายอย่างอะค่ะ
คุณสามารถชี้ตัวคนร้ายได้ไหม
หมูปิ้ง แซลมอน หม่าล่า กุ้งแช่น้ำปลา นม
มันเป็นของคุณเลยครับที่ทำให้ท้องเขาเสีย
นิ่งไว้อย่ามีพิรุธ
แล้วแจ่วที่ใส่อะไรมาบ้างใส่พริกนี่เลย ใส่คุณพริกนี่ครับเนี่ย แล้วไปทำคอท้องเสียทำไมอ่ะ
ไอ้นี่แน่นอนค่ะคุณนักสืบ
อ่า
นมน่ะเหรอ
ผมไม่ผิดซะหน่อยอ่ะ
แกไม่ผิดแล้วใครผิด
แลคโตสไง
แลคโตสคืออะไรอะ
แลคโตสอ่ะ พี่รู้จักแลคโตสไหมครับ
อะไรโตๆน่ะ
มีจักแต่แลคคุณ
เอันงี้พี่ผมขออนุญาต educate พี่นิดนึงนะ ผมนมวัวครับ ในนมวัวเนี่ยก็จะมีแลคโตส และแลคโตสเนี่ยก็คือไอ้หนูพวกเนี้ยครับ แล้วแลคโตสที่ไม่ถูกย่อยเนี่ยก็เป็นต้นเหตุทำให้เกิดแก๊สในท้อง คุณก็เลยรู้สึกไม่สบายท้องและอาจมีอาการเหล่านี้ครับ แน่นท้อง ท้องเสีย ปวดท้อง ถ่ายเหลว ท้องอืด ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยเกิดกับประชากร หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกเลยนะ นะ ลองนี่ เมจิแลคโตสฟรี ย่อยแลคโตสตัวร้ายให้คุณ อร่อยดื่มง่าย ไม่มีแลคโตส นมเมจิแลคโตสฟรีโฉมใหม่แบบกล่อง ราคาใหม่คุ้มค่ากว่าเดิม